สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เนาะสวัสดีค่ะ Welcome back to Thip Channel <laughs> ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นรอบที่สามเนาะที่จะไปโรงหมอเนาะก็คือพาน้องแกนอันไปหาหมอเนาะมื้อนี้ไปเอาผลกวดเลือดอยู่โรงหมอแล้วก็พบหมอเชี่ยวชาญเนาะเพิ่นนัดสองโมงเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ <laughs> ยังบ่ทันได้ออกไปเนาะอ่าเดี๋ยวไปฮอดโรงหมอแล้วจึงว่ากันเพราะว่าตอนนี้ฟ้าวเนาะ
ชีวิตเกิดมา มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่งมียากจน ล้วนแต่เป็นคนเดินทาง เริ่มจากจุดศูนย์แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน คุณค่าความเป็นคนนั้นสำคัญความงามน้ำใจ ลิขิตขีดไว้ มีภัยอยากเกิดมาจน
สามแสน
โชคดีได้เกิดเป็นคน ดิ้นรนสู่ชีวิตไป
จังใด
สองมือสองขามีหูมีตามีลมหายใจ ชีวิตเลือกเกิดบ่ได้ต่างมีจุดหมายปลายฝันทุกคน คนยอมหักคน
โอ้บ่เต็มถังเซย
อุทิศตนยอมเสียสละ
ก็จะ
ส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล
น้ำมันขึ้นหลายเลยซะเนาะ
เด็กด้อยโอกาสยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากผลท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ จะอยู่แดนใด จิตใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขาห้องเฮียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด ฝากคำห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้สุดแสนภูมิใจเกิดห่วมเผ่าพันธุ์
ตอนนี้ก็มาฮอดโรงหมอเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องกำลังสิพาเพิ่นเข้าไปหาหมอแต่ว่าเราก็คือสิบ่ได้ถ่ายภาพทางในเนาะเพราะว่าย้านหมอบ่ให้ถ่ายดอกเนาะ
คนยอมฮักคน อุทิศตนยอมเสียสละ ส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล เด็กด้อยโอกาส ยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากหนท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ จะอยู่แดนไกล แต่ใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขาห้องเฮียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด ฝากคำห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้ สุดแสนภูมิใจ เกิดห่วมเผ่าพันธุ์
อ่าตอนนี้ก็ออกมาแต่โรงหมอแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวกลับฮอดบ้านก่อนจั่งสิเว้าเนาะว่ามันมันเป็นอิหยังจั่งใดนะเพราะว่ามื้อนี้หั้นที่เขาไปฟังข้อมูลนำเพิ่นเองเนาะแต่ว่าตอนนี้สิอั่นอันน่ะแจ้งค่าใช้จ่ายอีกเนาะมื้อก่อนที่เรามางวดบ่วงก่อนหั้นน่ะก็คือยังเหลือเนาะสี่ล้านสี่แสนกีบเนาะแล้วก็มื้อนี้หั้นมีฝากมาใหม่เนาะก็บริษัทซานบุญไชช่วยค่ารักษาน้องแกนห้าร้อยบาท แล้วก็บริษัทซันมุไซอีกฝากมาใหม่เนาะ สองพัน บาทเนาะซึ่งเพิ่นบอกว่าให้น้องแกน หนึ่งพัน บาทและให้แม่เฒ่า หนึ่งพัน บาทเนาะก็สิเอาเงินให้แม่เฒ่ากับอันน้องแกนก่อนแล้วก็สิเดินทางกลับเนาะพี่น้องเพราะว่าใกล้สิค่ำแล้ว <laughs> ขอบ่ให้มันมืดอีกเนาะ
เออมื้อนี้สิเจ้าจะบ่เมื่อส่งก็ได้แม่อันน่ะนาง
เออ ฮะ
บ่เมื่อส่งหมู่เฮาก็ได้มื้อนี้เอาไปส่งเฮือนแม่ยิ้มคือเก่าสงสารทุกเจ้าอือ
อืม สิบนอนหันบ่หนึ่งสอง
ทุกข่อยสิโทรให้รถอีแตนลงมาเอา
สาม บ่ไปส่งก็ได้อะ
บ่ บ่ส่งเฮาก็ได้ มันสิเจ้าเมื่อนี่คำพอแห้งเลย
อ่าหนึ่งโอ้ยจะหนุบมาได้ซื้อวันหนุบจะข้อเงินซะเนาะ สองอ่ะให้น้องแกน
เอาไปก็ได้ ได้แก
เพิ่นให้
ได้เด้อ
ดีใจบ่แกน
สองแสน
ฮอดบ่สามแสน
สามแสน
อ่าสามแสน ที่เหลือก็สิเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายของแกนเพราะว่ายังสิได้ลงมาอีก
ขอบใจเด้อที่ส่ง เงินมาช่วยเหลือน้องแกนผลกวดออกกะว่าเบิ่งติดตามเบิ่งยานี่แหละบ่ได้กินยาหยังเพิ่นยังสิ
หนึ่งเดือน
กวดเคลื่อนคืนหนึ่งเดือนก่อนโจะกินยาหนึ่งเดือน จะสิได้มากวดคืนอีกไหม ตอนนี้นะตอนนี้อยู่นี่แหละตอนหน้าห้องหมอนี้หลังห้องหมอนี้ก็สิกลับบ้านและบ่ายสองสามโมงแล้วนี่
สามโมงปลาย
เออสามโมงปลายแล้วนี่สิกลับบ้านมาออกเที่ยง ออกมาแต่บ้านก็ดี เป็นอะไรเพิ่นก็ช่วยเต็มที่รถรางเพิ่นก็ดีผู้เพิ่นสิช่วยเหลือนี่ขอบมกขอบใจหลายๆสาธุอันสุ
เอาขอบใจเจ้าของเงินเนี่ย
ให้หังให้มี ขอบใจเจ้าของเงินขอบใจหลายๆให้ถึกเลข ห้าหกโตผู้เด้อเจ้านายเอ้ยรางวัลที่หนึ่งกิจการรุ่งเรืองเจริญขึ้นเรื่อยๆเด้อ
ให้กิจการรุ่งเรืองแน่
เอาเว้า ขอบใจเด้อสิเว้า
ใจเด้อ
บริษัทพ่อลุง
ขอบใจเด้อพ่อลุงพ่อป้า
แม่ป้า ที่ช่วยเหลือหนู สิ บอกนะแม่บอกนะแม่
ที่ช่วยเหลือหนู
พยาธิอันนี้แล้วสิให้ก็ ให้อยู่ดีมีแห้งบอกเพิ่นให้พรเพิ่นนะแม่ ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮง
สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สุขภาพแข็ง
ให้มีโชคมีลาภขึ้นไปเด้อ บอกเพิ่น
ว่านะแม่อีลาเว้าตามแม่เฒ่า
ให้มีโชคมีลาภเด้อ
ให้มีโชคมีลาภเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮ
เข้มแข็งไปขึ้นไปเรื่อยๆ
ง เข้มแข็งไปขึ้นเรื่อยๆ
ขอบใจ
ขอบใจ
ยกมือขึ้น
ขอบใจเด้อท่าน
ใจมันสุขสุขคน
ที่มาอุดหนุนขอช่วยเหลือผู้ข้ากับลูกหลาน
ที่ช่วยเหลือ ลูกผู้ค่ะ
ให้อยู่ดีมีสุขเด้อ ขอมกขอบใจทุกคนหั้นแหล้ว ขอขอบมกขอบใจขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ สุขสบายดีหั้นแหล้วผู้ข้าก็บ่มีหยังหลายมีแต่คำว่าคำเว้านี่แหละ
ก้าวหน้าไปเรื่อย เฮ็ดอิหยังอิหยังก็ดีอืม
ที่อวยพรให้ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ สมปรารถนา
ได้จักพัน
ก้อนสิบพันเอ้ยสิบก้อนเจ็ดก้อนสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอ่ะ
แม่น
อ่ะ
ใช่
กินแน่เนาะพี่น้อง หิวข้าว ว่าสิไปกินเฟอบ่ไปละกินอันนี้เอาแล้วคือเมื่อฝากคน อยู่บ้านจักซองก่อนเมื่อฝากนิซ่า อ่ะทางล่าง หิวข้าว
อย่าทิ้งเด้อทงยางเด้อ
กินในรถเลย กินแล้วก็กลับเพราะว่ามันสิค่ำ
อืม จ้ะ
อืม แถม
กินห่อน
แบบ แบบเดียวก็อยู่อ่า อยู่เวียงจันทน์นั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาน่าจะปรับปรุงสูตรใหม่เขาใส่มะพร้าวนำ
แซ่บแล้วกินเหมือนอะไร
กินพลาคนหิวเขา
แบบ
หิวแห้ง
บางก็ทำกินยำสลัดนะน้อย
เนาะ
อืม
คล้ายๆเนาะ
อืม คล้ายๆต่างแต่เขาใส่กะทิ มาเอาในมะพร้าวนี่
อืม เลอะแล้วไปเนี่ยใช้อันที่สุดนะ อือหือ
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอา ที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปน หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น เสียจนหม่นหมองในใจ แต่ก็ยังใคร ที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจากต่างแดนที่ไกลแสนสุดพันละนา บอกเคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้ขอบใจครอบครัวแสนดี มีวันนี้สุดแสนภูมิใจ สิบนิ้ววันทาขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัยส่งพรไปถึงคนไกล ให้ทุกท่านมีสุขทุกคน วอนพระจันทร์ลายสุดรวมใจมิ่งขวัญสาวเมือง ให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง ทุกๆเรื่องมีแต่สมหวัง บุญคุณยิ่งใหญ่ จะจำไว้บ่ขอลืมลาที่ทุกท่านช่วยเหลือผ่านมาจะขออาสาแทนด้วยความดี ให้ทุกท่านแข็งแรงสุขีพบแต่สิ่งดีส่วนนี้ลันดอน แต่ก็ยังใครที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจาก
กะตอนนี้กลับมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งทิพย์ก็สิขอสรุปค่าใช้จ่ายก่อนก่อนที่จะไปสรุปเนาะว่าอาการของน้องแก่นนภาเป็นจั่งใดและหลังจากที่ได้ไปหาหมอหรือว่าได้ไปกวดเลือดเนาะซึ่งก็เงินครั้งก่อนเนาะที่ทิพย์สรุปไปในคลิปก่อนก็คือคลิปนี้เนาะก็คือเงินเหลืออยู่สี่ล้านสี่แสนกีบเนาะแล้วก็ไปในครั้งนี้ก็มีบริษัทซานบุญไส้เนาะส่งมาสองเทื่อก็คือห้าร้อยบาทและก็ สองพัน บาทเนาะซึ่งเพิ่นบอกว่า สองพัน บาทนี่ให้แม่เฒ่าน้องแกนแล้วก็น้องแกนเนาะคนละพันว่าซั่นซึ่งกะเงิน สองพัน บาทฝากมาหักค่าโอนห้าสิบบาทก็จะเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทหรือว่า แปดแสนห้าสิบเจ็ดพัน กีบรวมทั้งเงินครั้งก่อนที่เหลือก็คือสี่ล้านสี่แสนกีบก็คือจะเป็นอยู่ ห้าล้านสองแสนห้าสิบเจ็ดพันกีบเนาะซึ่งค่าใช้จ่ายที่เฮาไปมามีหยังแหน่ก็คือซื้อผ้าอัดปาก สิบพันกีบแล้วก็ใส่น้ำมันรถ สามแสน เนาะแล้วก็ให้น้องแกนหัน สามแสน แม่เฒ่าน้องแกน สามแสน แล้วก็เฮากินอันขนมบ่ <laughs> พริกกีวีเนาะเป็นประมาณเป็นข้าวจี่เนาะพี่น้องหิวข้าวก็ เจ็ดสิบพัน กีบแล้วก็ซื้อเป๊ปซี่กับเครื่องดื่มมันเป็น สี่สิบพัน กีบรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือจะเป็นอยู่ หนึ่งล้านสามพัน กีบเอา ห้าล้านสองแสนห้าสิบเจ็ดพัน กีบมาลบให้รายจ่ายก็คือ หนึ่งล้านสามพัน กีบก็จะเหลืออยู่ สี่ล้านสองแสนสามสิบเจ็ดพัน กีบซึ่งเงินตัวนี้ก็คือจะเก็บเอาไว้เป็นค่ารักษาน้องแก่นนภาต่อไปอันนี้ก็คือสำหรับค่าใช้จ่ายเนาะก็ต้องขอขอบใจหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยเนาะที่ส่งเงินมาช่วยเหลือน้องแกนบ่ว่าจะเป็นพี่ลำไลประโยนบริษัทคลานปุนไส้แล้วก็มีพี่สมนึกกาลเกตเนาะแล้วก็ผู้ที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะแล้วก็มีพ่อสมอนเนาะที่ว่าฝากเงินมาช่วยเหลือน้องแกนทั้งหมดนี่ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความสุขมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็เหตุการณ์เหตุงานใดก็ขอให้รุ่งเรืองการกุงรุ่งเรืองเนาะสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะอ่าอันนี้ก็คือสรุปค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิมาอัปเดตเรื่องอาการของน้องแกนหรือว่าผลกวดเลือดน้องแกนเป็นจั่งใดเนาะก็คือไปเทื่อนี้ทิพย์ได้เข้าไปฟังที่ท่านหมอเว้านำครอบครัวน้องแกนเลยเนาะซึ่งก็คือจะมีเจียตัวนี้เนาะพี่น้องก็คือเพิ่นบอกว่าหลังจากได้กวดเลือดน้องแกนเรียบร้อยเนาะก็คือได้กวดพบว่าค่าฮอร์โมนสองตัวที่อยู่ในข้อเนียงของน้องแกนมันหลุดค่ามาตรฐานหรือว่าค่าปกติเนาะ ทั้งสองขานี่เพิ่นบอกว่าบางเคสหันคือจะมีขาหนึ่งสูงกว่าระดับปกติ ขาหนึ่งต่ำกว่าระดับปกติ บางทีก็ทั้งสองขานี่เกินระดับปกติเนาะแต่ของน้องแกนนี่คือ ขาทั้งสองนี่หลุดปกขาปกติทั้งสองโตเลยเนาะทั้งสองอย่างเลยก็คือมีขา ที เอช เอช กับ ที ซี เนาะพี่น้องซึ่งก็คือในนี้เพิ่นที่ให้เบิ่งนี่ก็ปกติค่า ที เอช เอช นี่ก็คือจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ห้า สี่จุดห้า แต่ของน้องแกนนี่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะแล้วก็ค่า ที ซี นี่ก็คือปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ของน้องแกนนี่อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองแปด เนาะอันนี้ก็คือเพิ่นบอกว่าบ่แม่นไทรอยด์เป็นพิษเนาะตอนนี้ปกติถ้าน้องแกนเป็นไทรอยด์เป็นพิษหันก็คือจะมีขาทั้งสองตัวนี่สูงกว่าระดับปกติเนาะอันนี้ขาทั้งสองนี่มันต่ำกว่าปกติ ซึ่งเพิ่นบอกว่าบางทีเมื่อก่อนนะน้องแกนอาจจะเคยเป็นเนาะเฮ็ดให้หมอที่กวดหรือว่าคลินิกที่กวดน้องแกนหันเอายาให้น้องแกนกินเพื่อลดระดับของฮอร์โมนตัวนี้ลงเนาะแต่ว่าคือสิแม่นว่ากินยาเกินขนาดหรือว่ากินยาหลายโพดเนาะเฮ็ดให้ขาตัวนี้ทั้งสองตัวเลยมันลดลงกว่าขาปกติเนาะในเมื่อขานี่มันลดลงกว่าขาปกติเนาะก็คือบ่สามารถผ่าตัดน้องได้อาจจะเฮ็ดให้น้องช็อกเมื่อยหรือว่าอาจจะมีความเสี่ยงเวลาผ่าตัดเนาะอาจจะเฮ็ดให้เสียชีวิตได้เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเนาะก็คือตอนนี้หมอบอกว่าก็คือเนาะเพิ่นจะเขียนจั่งซี้ให้เลยเนาะพี่น้องก็คือบอกว่านัดกวดคืนอีกหนึ่งเดือนเนาะค่าก็คือมีค่า ที ซี แล้วก็ ที เอช เอช ตัวนี้ให้คนไข้เนาะหยุดกินยาก่อนหนึ่งเดือนแล้วมากวดคืนเนาะปัจจุบันอาการคนเจ็บแม่นปกติบ่อ่อนเมื่อยบ่อิดเมื่อยเนาะแล้วก็อ่าอันนี้ทิพย์ก็อ่านบ่ออกเนาะก็คือหัวใจทุกอย่างปกติหมดคันว่าสิได้กวดสิได้ผ่าตัดเพิ่นคือต้องกวดตับไตอิหยังทุกอย่างระบบภายในถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติเพิ่นจึงผ่าตัดได้เนาะแล้วก็รวมทั้งฮอร์โมนตัวนี้พร้อมเนาะสองตัวตัวนี้ก็คือต้องอยู่ในเกณฑ์ปกติเพิ่นจั่งสิผ่าตัดได้ฉะนั้นเพิ่นก็เลยแบบว่าเพื่อเฮ็ดให้ค่าตัวนี้ที่มันตกลงนี่นะกลับคืนมาอยู่ในเกณฑ์ปกติก่อนเพิ่นก็เลยว่าให้หยุดกินยานี่เพราะว่ายาตัวนี้มันเฮ็ดให้ฮอร์โมนมันลดลงลดลงแฮ่งกินหลายแฮ่งลดลงเนาะเพิ่นก็เลยหยุดก่อนแล้วก็หนึ่งเดือนจึงกลับมากวดใหม่อันนี้ก็คืออาการน้องแก่นเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้อ่าผ่าตัดก็บ่ได้แล้วทิพย์ก็ถามเพิ่นว่าคือถ้าสมมุติว่าผ่าตัดอิหยังแล้วหั้นนะตาน้องมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติบ่หมอบอกว่าบ่มีเนาะคันคอใหญ่นี่ ผ่าตัดออกแล้วมันก็เซาแม่นบ่ แต่ว่าคือตานี่สวนออกแล้วก็สวนเลยบ่สามารถกลับเข้ามาคืนปกติได้เพิ่นบอกว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือทั้งหมดเนาะที่เฮาไปนี่ก็คือหลังจากแบบว่าเพิ่นบอกให้หยุดกินยาพักหนึ่งเดือนแล้วจึงมากวดเนาะก็เลยกลับคืนมาบ้านเนาะพี่น้องก็บ่ได้นอนสะหวันนะเขตเนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดอาการน้องแก่นนภาหรือว่าการช่วยเพิ่นเนาะในการไปหาหมอเนาะก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่ช่วยเหลือน้องเนาะก็เบิ่งหนึ่งเดือนแล้วจึงว่ากันใหม่เนาะพี่น้องจึงไปกวดใหม่หมอเพิ่นก็เอาเบอร์เอาหยังให้เนาะแล้วก็จึงมาต่อกันอีกเนาะสำหรับเรื่องแก่นนะแก่นนภาน้องแก่นนภาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะใกล้สิฮอดแสนซับแล้ว <laughs> กำลังลุ้นอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสบายดี